มาต่อที่ชาวราศีสิงห์จ้ะเมื่อกี้มีเป็นพลังผู้ชายแล้วทีนี้ใช่ไหมทีนี้เป็นพลังผู้หญิงแล้วนะ ถ้าเป็นพลังผู้หญิงเนี่ยมันก็จะดีหน่อยสำหรับผู้หญิงอะนะพลังมันดีงามอะนะคะตัวเองเนาะอ่ะพิมพ์มาเรื่อยๆหน่อยนะพี่หวานจะได้ไม่เลื่อนขึ้นหาส่วนใครที่ให้โดนัทมาลองพิมพ์มาใหม่ถ้ามันไม่ขึ้นอีกทีนึงเอาชัวร์ๆเลยส่งมาหลังบ้านในข้อความของ TT ก็ได้นะจ๊ะพี่หวานแคปไว้ได้คำตอบชัวร์แต่ว่าหน้าจอมันอาจจะช้าหน่อยอะเนาะนะคะมาต่ออุ้ยตายละ นะสัญลักษณ์ไพ่ของชาวราศีสิงห์จ้ะพ่อสิงห์แม่สิงห์ ผู้หญิงที่เลี้ยงสิงโตไม่ธรรมดานะหมายถึงว่าคุณทำได้ทุกอย่างเก่งจัดการได้หมดแต่ข้อเสียคือไม่ค่อยอ่อนหวานบางทีถ้าเป็นสาวๆเนี่ยจะข่มแฟน เป็นดวงที่แบบว่าชอบแบกภาระแทนคนอื่นด้วย มีดวงรวยนะไพ่ใบเนี้ย infinity อยู่บนหัวเห็นไหมทำได้ทุกอย่างใครที่ว่าทำอะไรไม่ได้ฉันทำได้หมดเลยเก่งอ่ะ ให้คะแนน แต่ข้อเสียคืออะไรรู้ไหม ขี้จิกขี้ตาม ไม่ค่อยไว้ใจคนอื่น ฉันต้องทำเองไม่อยากดราม่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะบอกว่าดีถ้าคุณเป็นผู้หญิงนี้ดีแต่ว่าสุขภาพเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะแต่บางทีป่วยก็ป่วยนอนซมไปเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพหน่อย ระวังพวกโรคภูมิแพ้อาการแพ้อันนี้ดวงเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นอะไรได้นะแต่จะเหนื่อยหน่อยชอบสร้างภาระไม่หยุดหย่อนบางทีตอนเด็กๆอาจจะสบายชิลๆแต่พออายุมากขึ้นอ่ะจะแบกภาระคนอื่นบางคนต้องรับผิดชอบครอบครัวตั้งแต่เด็กบางคนแต่มันเป็นไพ่ภาระอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นอย่าสร้างภาระให้จนมันเหนื่อยเกินไปนะเอาพอดีพอดี จะรวยมากแค่ไหนอ่ะก็ต้องพักผ่อนด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะเรื่องความรักก็ต้องอ่อนโยนและอ่อนหวานถึงจะดีนะ พี่หวานเลยกด8มาให้ด้วยดวงคุณวันที่23เนี้ยเป็นยังไง ได้ไพ่นอนได้ไพ่เพ้อได้ไพ่ฝันไอเดียมันบรรเจิดเลยจ้า6 โมงจนถึงเที่ยงบางคนยังไม่ตื่นเลยนะวันพรุ่งนี้ <laughs> บางคนก็คิดอันนู่นอันนี้นอนเหมือนนอนไม่อิ่มบางทีอะทำงานแบบว่าเหมือนลอยตัวลอยๆไปนะคะ นะ ประตูเงินเปิดนะ พรุ่งนี้จะไปไหว้พระทำบุญที่ไหนไหม อันนี้กำลังคิด อยากจะทำนั่นคิดอยากจะทำนี่พรุ่งนี้งานจะเยอะนะคะเนาะให้ขยันหน่อยอย่าคิดอย่างเดียวพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคนที่จะลงมือทำอะไรสักอย่าง เพราะมันหมายถึงงานเยอะเพราะมันหมายถึงคนที่จะเข้ามาสร้างไอเดีย support หรือช่วยเหลือนะคะนะความรักไม่ค่อยเปิดพวกนี้มันงอนแฟนอ่ะมันหงุดหงิดหงุดหงิดงองแงงงองแงงกันคนมีคู่นะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดก็ถ้าสเปคสูงก็เหนื่อยหน่อยคนมีคู่ถ้าคาดหวังสูงบางทีก็อาจจะมี feel ที่แบบแฟนไม่สนใจหรือเราไม่สนใจแฟนงอนกันอารมณ์เนี้ยนะคะขยันตั้งใจทำงานดีกว่า นะถึงเวลาที่ต้องลุยทำแล้วแหละจังหวะดีมากเลยเรื่องงานหรือเรื่องคนช่วยเหลือนะคะหรือการลุยทำนู่นทำนี่อ่ะช่วงเที่ยงจนถึง6 โมงเย็นเนี่ยดีมากเลยจะทำอะไรรีบทำจะไปหาใครรีบรีบไปนะคะเนาะประตูเงินเปิดนะจ๊ะพรุ่งนี้ ระวังเรื่องรักหน่อย ตกงานถ้าเลือกงานยังไม่ได้งานละนอนแช่ได้อยู่บ้านนั่นแหละ นะคะ คนที่มีงานประจำสัปดาห์นี้คุณจะเจอคนน่ารัก คุณจะเจอคนที่พร้อมช่วยเหลือ แต่บางทีมันจะวุ่นวายวุ่นวายหน่อยช่วงเย็นๆก่อนกลับบ้าน หรือเผลอๆต้องหอบงานมาทำที่บ้านนะ เพราะฉะนั้นต้อง active ตัวเองจ้ะ ถือว่าประตูเปิดนะ นะคะ แต่ประตูรักไม่ค่อยดีวันพรุ่งนี้เนาะ คนที่เรารักเพื่อนรักก็ได้ โชคพอลุ้นนะจ๊ะ สีเสริมดวงวันพรุ่งนี้เป็นโทนโอรสโทนส้ม การทำบุญเสริมดวงในนี้มันบอกเลย อันนี้หลายๆคนเนี่ยบางคนไปบนไปขอเอาไว้แล้วด้วย ก็กำลังคิดแล้วว่าถ้าสำเร็จถ้ามีโชคงวดนี้ ถ้าเจ้าที่เจ้าทางให้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเนี่ย จะทำอะไรดีมันเป็นความฝันไว้ก่อนนะ แต่ถามว่ามีโอกาสที่จะสมหวังตามที่ขอไหม ถ้าไม่เกินตัวได้นะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นจังหวะดี ส่วนถ้าใครที่เขาจะชวนไปทำบุญวันพรุ่งนี้ จะไปทำบุญไปงานบุญไปช่วยเรื่องบุญดีมากหมดเลย แล้วบุญจะส่งผลด้วย